สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ สวยแน่ก็จักหน่อย แล่นดินคือเก่านะครับ ก็ใส่ดินขายงานเที่ยวนะครับ นี่ครับป้องปูทางแลนนะครับเบิ่งครับทางนวมนะครับก็สิได้เงินเขาแล้วครับหน้าฝนเนาะ บ่เฮ็ดกะ ใส่ดินกะ เที่ยวละสองร้อยนะครับแบบนี้ นายหน้าแลนหางานซื้อๆครับ ลงทุนหางานเนาะ ได้ซ้ำกันครับ นายหน้าก็ร้อยละสิบเนาะครับ นะครับทางเหนือสู่เหนือนะครับ อันนี้เชียงสองสิบนะครับ มดมองนี่แล้วน้ำมันนะว่าไปมดรู้ไสดอก เบิ่งครับผมนะดินเป็นนางหมูนะครับ มาเบิ่ง โกเบโก้นะครับ มาร์คทีครับรุ่นนี้ นะครับรุ่นนี้เขาเศร้าใส่ลายแล้วครับถอแก้ครับ นี่ครับ เคยดังมาก่อนครับ เดี๋ยวนี้ก็ ยังคือเก่านะครับอยู่น้ำผมนะครับ เศษเหล็กญี่ปุ่นนะครับเนี่ย มาเบิ่งเศษเหล็กญี่ปุ่นนะครับ เศษเหล็กญี่ปุ่นนะครับกันเนี่ย ดินน่วมหมดแล้วครับ อันนี้ก็หน้าฝนก็มาห้าวดินกุสาเนาะครับ ในหน้าคืออย่าเอาไว้ได้นะครับ เบิ่งครับ เบิ่งดินเบิ่งดิน ตักไปน้ำแล่นออกไปน้ำไป บอกลูกพี่ซื้อเอ็มร้อยมากินแน่ บอกลูกพี่ซื้อเอ็มร้อยมากินแน่
มีเงิน
เอาเดี๋ยวกูให้ด้วย
ฮะ
เดี๋ยวกูให้
ที่โทรบอกผู้ใด
พ่อหน้าดิ
ผู้ใด
บ่ขายร้านค้าอยู่ดิ
ผู้ใดอยากตามมา
เออ เมี่ยงมากเล่นปะ
มา แล้วไปเทสสิ
ผู้ใด
อยากตาม
ไปในบ้านตัวไปรอเขาจะเอามั่งคอกงัวแล้วเนาะ
ใกล้เตรียมไปอยู่นี่
ไก่แล้วแต่ว่าว่าบ่ทันพอสี่สิบรถดอกกูเลี้ยวเบิ่งอยู่เนี่ย
พอแล้วที่สิบ
<coughs> แต่กูแล่นก็ได้แปดเที่ยวนึงนะบักเชียงแล่นอีกสามเที่ยวก็ได้สิบรถ บักตาตีไปสัก
มันเกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไร
สิบกว่า บักเชียงแล่นสามเที่ยวแล้ว
มันขีดมันขีดไปบ่ล่ะ
กูบอกมันขีดอยู่ แต่ว่าสิแล่นจักห้าสิบเที่ยวให้เขาเจ้าอีกสิบเที่ยวไปเลย แต่ว่าก็แล้วแต่เพิ่นขันดินมันหมดนั่นครับ จังว่ากัน เขามันกันบ่
บ่ได้แล้ว
เตี๋ย จะบ้านค่ากับข้าวมื้อเช้า
ร้อยหนึ่ง
บ่เออเดี๋ยวกูให้
เอาเนี่ย
อย่างอ่ะ เอาอย่างไม่เก่ามาตัวไม่คบกันตัว ครับนี่ครับเบิ่งทาง งานหน้าฝนนะครับเบิ่งครับ บ่แม่นว่าผมเว้าเล่นนะครับแม่นแม่นเฮาบ่เฮ็ดมันก็ ถ้าแต่งานเนาะครับก็พอได้ใช้ได้สอยนะครับเพราะว่าเฮาต้องกินทุกมื้อเนาะครับ ต้องได้ใช้ทุกมื้อเนาะครับก็ แล่นยากอยู่ครับก็สิว่าแล่นยากพากันมาแล่นเฮ็ดหยังก็ก็พอได้ก็เฮ็ดนะครับคันพอบ่พอได้ก็ อยู่บ้านนะครับเบิ่งครับ ปีนี้ฝนดีนะครับเหลียวเบิ่งครับ ต้องมาหาเอาดินคูศอกคูสาไปนะครับ นี่ครับ ทางนี่ก็ได้ปูตั้งแต่รถพุ่นละจนฮอดทาง หลักพุ่นละครับมาพุ่นครับ ลงทุนนะครับ <coughs> กว่าสิได้ดินแต่ละเที่ยวจังผมว่านะครับ ไปฮอดออกไปฮอดแล่นไปฮอดไปฮอดหน้างานก็สิสิไปลงก็ต้อง ก็สิต้องได้ปูอีกคือเก่าดอกมั้งครับผมมาเดี๋ยวนี้มันก็สิซุ่มนำกันหมด เนาะครับ เพิ่งนะครับ อันนี้ลูกค้าเฮา ตอมกวางไว้นะครับ ต่ออยู่ค่านะครับ มันอยู่นี่ก็สองมื้อแล้วเนาะครับ ยังบ่ทันเห็น นั่นอยู่ครับแต่เก่าผมเติมน้ำมันเงินห้าพันผมเห็นเงินสามหมื่นครับอันนี้เติมไปห้าพัน ผมจะได้เงินหมื่นกว่าบาทนะครับ เราก็ต้องพาทีมงานเฮ็ดนะครับ คันบ่ซั้นก็ มีงวดมีภาระเนาะครับ จอดไว้บ้านก็งวดมาไล่รถกอกรถเก๋งรถกระบะ ก็ต้องมีนะครับ เงินไปโรงเรียนไปหยังก็ต้องได้เฮ็ดนะครับ ลำบากเลยครับบ่แม่นว่ามีแล้วสำบายนะครับรถน่ะ หั้งมีหั้งลำบากครับผู้ใดว่ามีแล้วสำบายมันสิสำบายมันบ่แม่นเด้อครับ คันผู้ใดรับหม้องนี้ได้ใจมันมักหือเขตพื้นที่ได้ทำเลดี ก็ได้ดีไปครับ แต่ก็คนขับ นายหน้า หลายสิ่งหลายอย่างนะครับสั่วสิมาได้ฮอดบัดนี้ คันถ้าเรียกแต่งานก็ได้จอดบ่ครับ อันนี้เราก็พอเฮ็ดได้เราก็มาเฮ็ด อาศัยว่างานคนรู้จักแหน่เขาบอกงานไปเพิ่มแหน่ นะครับอันนี้ผมมาม้างป่ายูคาแต่ว่าอบต.เขาเจ้าอยากได้ดินนะครับผมก็เลยมาตักให้เพิ่นนะครับ พอดีเขาเจ้าให้มาเอาคูสระ ออกนะครับ เบิ่งครับอันนี้ก็เบิ่งครับจับเวลาถ่ารถดำเนี่ยนะครับเบิ่งครับ นี่แมคโครก็สตาร์ทเครื่องถ่านะครับคันเอารถตัวใหญ่มามันก็เป็นจั่งซี้นะครับ ถ่าอันนี้แล่นดินก็ประมาณจักโลหนึ่งนะครับแล่นดิน แล่นดินขายในแถวในบ้านเนาะครับประมาณโลหนึ่ง คันเอารถมาหลายก็รถดำก็พากันเหลือน้อยเนาะครับก็เลยเออเอา แมคโครเหลือน้อยก็พอเหลือ พอเหลือเท่ากันก็ไป พอได้ใช้นะครับมื้อละสามพัน คันสิท่าเหลือมื้อละเจ็ดแปดพัน เขาว่ากำไรมื้อละหมื่นโอ้ผมเฮ็ดเบิ่งบ่เคยพ้อจักเที่ยครับ ก็เฮ็ดไปปากต่อปากเนาะครับ เอาเขาหลายเขาก็จ้างได้เที่ยเดียว สู้เราน้อยแต่ว่าเอาหลายเที่ยเนาะครับ คันมันคันมันยอมอีหลีก็ได้เอาคือเก่าครับเอาราคาสตาร์ทคือเก่าครับสตาร์ทเริ่มต้นเนาะ พู้นครับรถดำบ่ทันได้มาเนาะ ได้ยินแต่เสียง นะครับ เดี๋ยวท่าเบิ่งเขาตักใส่รถดำนะครับ เบิ่งนะครับรถดำก็ยามมาก็ต่อแถวกันมากัดหางกันมานะครับรถสี่คันนะครับ โอ้ มาเบิ่งเขาตักใส่ดำนะครับ เบิ่งครับซ้ำแลนขี้ตมเลยนี่ครับเอาคูสาออกเอาทั้งแต่คูสาเป็นขี้ตมนะครับ ดินก็หายากนะครับ น้ำแล่นออกน้ำมือหมดเลยเนี่ยครับ <laughs> ดินกุสาเขาครับ เรียบร้อยครับ ไอ้เฉียงข่อย อยู่ตะกันครับมันมือ เหลือสองครับเหลือสอง แต่งทางนะครับ ทางบวมหมดแล้วครับ เรียบร้อย แต่งทางครับมึง น่ะตัวเดือนแรกเลยครับท่านเนี่ย เดี๋ยวเราไปเบิ่งมื้อนี้เขาได้เกี่ยวนะครับรถดำเดี๋ยวเราถามกันเบิ่งครับ ได้ได้ดีบ่ นะครับ ลำบากบันไดครับมองไปเที่ยวลงครับเราต้องไปเบิ่งหน้างานครับ